ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านในของ Hyundai Palisade โอ้โห เต็มคันเร่ง รถมาเฟียเกาหลีนะ เรียกว่ามาเฟียใส่สูทก็ได้ที่อยู่นะครับ มีพี่บาสแบร์ไต่แล้วคนขับให้เนี่ยคือพี่เหน่งไดฟ์ออโต้บ็อกตีนผีมากๆนะครับ ลองไงเราลองว่า 2 ลิตรกว่าดีเซลเนี่ยไปได้แค่ไหน อยากรู้ว่าลองขับเป็นยังไง อัตราสิ้นเปลืองเป็นยังไง มีอีกคลิปหนึ่งนะครับ นานๆที Ken จะมาลองนั่งหลังเพราะว่า Palisade เนี่ยต้องชื่นชมว่าเป็นรถครอบครัวนะครับในกลุ่ม 3 แถว 7 ที่นั่งที่ นั่งขอหยาบคายเลย โคตรดี แถว 1 นั่งสบาย แถว 2 นั่งโคตรดีมีม่านแบบนี้ฝั่งพี่บาสเห็นไหมนะครับแล้วก็มีแอร์หลังด้วยมีหลังคาซันรูฟเพราะคันนี้ขับ 4 นะครับ พี่เหน่งเนี่ยใส่อยู่แบบว่าความเร็วสูงมากอะต้องบอกว่าใส่โหมดสปอร์ตขับอยู่ 105 นะครับแต่คนนั่งหลังเนี่ยไม่รู้สึกว่าเร็วเลยเนี่ย105เพิ่งจะมีเสียงลมแหวกนิดเดียวเท่านั้นเองเสียงผิวถนนเข้ามาน้อยมากการเก็บเสียงดีโคตรๆนะครับ197 แรงม้า 440 นิวตันเมตรนะครับ เกียร์ 8 speed เนี่ยโอ้โหทุกคนอยากให้ไปลองทั้งในเรื่องการขับขี่ทั้งในเรื่องของการพาคนที่บ้านไปลองนั่งเพราะว่ามันนั่งสบายมากโอ้โหเนี่ยความตูดยาวซะหน่อยฐานล้อเท่า Everest เข้าโค้งไป104มีตูดนิดๆนะครับแต่มันไปเป็นก้อนเพราะว่าพื้นฐานของเขาเนี่ยมันเป็น SUV monocoque นะครับมันก็แน่นอนความยึดเกาะนะครับความนุ่มนวลความแน่นเนี่ยมันดีกว่าพวกรถ PPV หรือว่า SUV Body on Frame อยู่แล้วเนี่ยดูด้านหน้าพี่เหน่งขับไปแล้วครับโชเฟอร์เหน่งเดอะตีนผีนะฮะ นี่คือดีไซน์ด้านหน้าของเขาคันนี้เป็นภายในสีขาวนะครับภายในสีขาวเนี่ยก็จะได้เบาะหนังที่เป็น Nappa ด้วยจอกลางใหญ่มากแล้วก็จอ TFT เนี่ยดีมากมีมอนิเตอร์ blind spot ด้วยแล้วปุ่มคอนโซลต่างๆอ่ะทุกคนผมว่าผู้ใหญ่นะครับหรือคน30บวกขึ้นไปน่าจะชอบปุ่มมันเยอะแล้วก็กดใช้งานได้ง่ายๆเลยนี่ขับมาเห็นไหมไม่ได้ช้านะแต่ว่านั่งสบายยืนพื้นมา120ตลอดเนี่ยก็ยัง10โลลิตรนะ 2.2 ดีเซลไม่ได้อืดเลยใช่ไหมครับพี่เน่ง
ใช่ครับ
มีกำลังให้ใช้ตลอดนะ flat torque ตั้งแต่ 1,700 ยัน 2,700 อ่ะ
ว่าเขาจูนเครื่องยนต์มาดีมากครับพี่เคน
จูนเครื่องยนต์ดีนะพี่นะ โอ้โหเนี่ยไปดูคลิปลองขับของผมได้นะแต่คลิปนี้จะพามาดูเรื่องของการนั่งเบาะคู่หน้าเนี่ยมีเป่าลมร้อนมีเป่าลมเย็นเบาะพี่เหน่งนั่งเนี่ยสามารถ memory ได้2ตำแหน่งด้วยนะครับอาจจะขาดในเรื่องของเบาะนวดไปก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาดูเบาะแถว2กันตัวเบาะแถว2นะครับทุกคนดู legroom ก่อนด้านหน้าพี่เหน่งนั่งขับอยู่ดู legroom Ken ดิ โอ้โห ขับอะไรกันครับเนี่ยดู headroom โคตรกว้างอันเนี้ยอาจจะแค่ไปลองดูพี่บาสนั่ง
เหลือ
โคตรเหลือแบบโคตรเหลือจริงๆอ่ะแล้วก็มีช่องชาร์จไฟของเขานะครับอยู่ที่ด้านเบาะเนี่ยตรงนี้ครับมันจะมีรูชาร์จไฟอยู่ดีมากนะแล้วก็มี12โวลต์อีกแล้วก็ตรงนี้ครับสวิตช์ควบคุมแอร์ของตอนหลังเพราะแอร์เขาเป็น3โซนแล้วก็เบาะเป่าเย็นเป่าร้อนเนี่ยแถว2มีเหมือนกันอาจจะขาดเบาะนวดไปและอีกอย่างหนึ่งที่พี่บาสพูดขึ้นมานะครับคือตัวกัปตัน seat เขาเนี่ย มันขาดไอตัว ottoman เนาะก็คือตัวรับน่องเนี่ย
ลองน่อง
ถ้ามีนะเยี่ยมเลยนะพี่บาสนะ
สบายเลยอันนี้แต่อันนี้โอเคแล้ว
โอเคนั่งสบายแล้วแต่ถ้ามีรองน่องหน่อยคนขายาวมันจะ
ใช่
สบายขึ้นอีก เนี่ยดูดิ คุณดูนะ เนี่ยถ้ามีรองน่องนะโอ้โห
จบ
จบเลยจบจริงแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ Ken ชอบครับตัวเบาะแถว2เนี้ยคือเขาดีไซน์จะเห็นว่าตรงนี้มีพื้นที่ว่างเยอะมากนะครับคือมันเดินขึ้นไปได้อะแต่เขาก็ดีไซน์ตัวเบาะแถว2นะครับให้สามารถ one touch แล้วพับเพื่อเดินขึ้นด้านข้างได้เวลาไปนั่งแถว3อันนี้คือดีงามมากแล้วกัปตัน seat มีที่เท้าคงเท้าแขนเนี่ยโอ้โห จบเลยจบเลยเดี๋ยว Ken ขออนุญาตใส่เลนส์วายแป๊บนึงนะครับจะได้เห็นกันกว้างขึ้นแล้วระหว่างที่เราถ่ายกันอยู่เนี่ยครับต้องบอกว่าพี่เหน่งไดฟ์ออโต้บ็อกของเราเนี่ยก็คือใส่ยับนะลูดทั้งทางลากทั้งทางแต่ว่า ไม่เวียนหัวนะพี่บาสนะ
ใช่เล่นมือถือตลอดทางนี่คือสบาย
ทั้งที่แบบโยกไปโยกมาซัดตึงเต็มๆนะ Palisade เนี่ยหลายคนจะมองด้อยค่าเขาว่าแพงกว่ารถ PPV ที่เป็น Fortuner นะครับที่เป็น Everest แต่จริงๆอ่ะ segment ของ Palisade อ่ะมันอยู่เหนือกว่ารถกลุ่มนั้นนะครับในราคาที่อาจจะเพิ่มมาเนี่ยจากรถ PPV ตัวท็อปล้าน8ล้าน9เนี่ยเพิ่มมาเป็น2ล้าน2กับ2ล้าน5นะครับสำหรับ Ken ขับ2พอแต่วันนี้ครับเรามากับขับ4มันก็จะมีเนี่ยครับหลังคาซันรูฟ อันนี้มีม่านนะครับแต่เปิดปิดไม่ได้แล้วคุณดูฝ้าที่เขาใช้ดิมันเป็นหนังกลับเนี่ย แอร์หลังก็มีแอร์เย็นมากนี่ขนาดว่ารถของเราเนี่ยไม่ติดฟิล์มมานะแอร์เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบเลยนะครับอ่ะนี่คือตำแหน่งที่นั่งแถว2ครับประมาณนี้พื้นที่ด้านข้างพื้นที่ด้านบนเยอะมากอยากให้ทุกคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อ PPV ตัวท็อปนะครับลองพาครอบครัวไปนั่ง Palisade ที่โชว์รูมดูดีเซลเครื่องนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วใช้ใน Staria นะครับอัตราเร่งมาแบบ smooth เนียนๆใครที่ชินกับกระบะเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเหมือนไม่มีแรงแต่จริงๆแล้วกดแล้วเร่งแซงเนี่ยมีกำลังต่อเนื่องตลอดพื้นที่ legroom คือในกลุ่มรถ sizing นี้แถว1แถว2เนี่ยผมให้ดีสุดไม่มีใครดีเท่าเลยในตลาดประเทศไทยตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูแถว3กันเดี๋ยว Ken ขยับไปให้ต้องขออนุญาตนะครับปลด belt แล้วเดินไปนะให้เห็นกันแบบว่าความเป็นรถครอบครัวทุกคนมันเดินไปได้สบายมากเลย Ken เดินไปแถว3นะครับฟึบ ฮึบ นี่คือด้านหน้านะครับมีพี่บาสนั่งอยู่นะในตำแหน่งที่น่าจะเลื่อนมาสุดไหมพี่บาสนี่คือถอยหลังมาสุดนะครับ Ken นั่งเนี่ยก็จะเข่าเข้าไม่ได้นะแต่ว่าพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันเอาขาวางตรงนี้ได้อ่ะพี่บาสขยับขึ้นไปพี่บาสก็ยังเหลือที่อยู่เยอะมากนะ
ขยับให้นิดนึง ผมยังนั่งสบาย ยังเหลือสบายเลย
โห legroom ยังเหลือนะแล้วดู legroom Ken ครับแถว3นะขอคาด belt แป๊บนึงนะครับพื้นที่แถว3ไม่รู้สึกทึบมีลำโพงนะครับเป็น infinity ด้วย หูเสา3เสาหลังเนี่ยก็ยังเป็นแบบบุผ้าแบบหนังกลับเหมือนกำมะหยี่นะ แล้วมันไม่ทึบครับเพราะว่ากระจกด้านข้างเนี่ยใหญ่ กระจกด้านหลังก็ใหญ่นะครับมีที่วางแก้วมี USB-C มีให้ครบเลยนะครับต้องขออนุญาตใส่แว่นกันแดดนะเพราะว่ารถเราไม่มีฟิล์มนะครับซ้ายขวามีหมดแล้วคุณผู้ชมดู ว่ามันสามารถให้ผู้ใหญ่นั่งเนี่ยในระดับที่ยังสบายอยู่นะแล้วก็จะมีปุ่ม One Touch ด้านหลังนะครับที่ใช้พับเบาะซ้ายขวาได้ด้วยนะเนี่ยคุณผู้ชมลองดูดิ นั่งสบาย legroom สำหรับคนขายาวสูง 180 ขายาวหลังยาวแบบเคนนะไม่มี PPV รุ่นไหนดีเท่านะครับไม่มีรถ7ที่นั่งในกลุ่มราคาประมาณล้านปลายเนี่ยที่นั่งแถว3แบบผู้ใหญ่นั่งเดินทางเที่ยวไกลๆได้ดีเท่าคันนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกกันแม้จะมีผู้โดยสารนั่งเต็ม6ที่นั่ง7ที่นั่งเนี่ย พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังของเขาอะนะครับก็ยังเหลืออยู่เยอะนะดูสิ ก็คือเป้สำหรับ2วัน3วันอะไรแบบนี้เคนว่าไปกันได้หมดนี่กระจกบานหลังใหญ่มันเลยทำให้คนนั่งแถว3นะครับ ไม่รู้สึกทึบเลยนี่มองย้อนกลับไปตัวถังใหญ่มากนะครับฐานล้อของเขาเนี่ยก็คือเท่ารถ แบบ Everest แต่ว่าในความใหญ่อะ รู้สึกเลยว่าใหญ่กว่ากลุ่ม PPV Fortuner Everest ใหญ่กว่าแท้ง500 แน่นอนโปร่งใหญ่มากจริงๆต้องบอกว่าใกล้เคียงความเป็นรถตู้แล้วอะ แต่ว่ามันยังเป็นรถในทรง SUV อยู่แล้วดูภายนอกนะครับวันนี้ขับมาเนี่ยเคนเจอ PPV หลายๆรุ่นทั้ง Everest ทั้ง Fortuner เราจะรู้สึกว่าพวกนั้นน่ะดูเล็กไปเลยเมื่อเทียบกับ Palisade คันอื่นๆที่ขับประกบกันอยู่แล้วทรงของเขาดีไซน์ของเขาเนี่ยเหมือนมาเฟียเกาหลีอะลงรถไปใส่สูทแล้วยืนรอนายอะหรือว่าเอาเป็นรถผู้บริหารแบบนี้ครับผู้บริหารก็ขับได้ในวันหยุดหรือมีคนขับรถขับให้อย่างเงี้ยแถว2เนี่ยผู้บริหารก็นั่งโคตรสบายเลยแล้วในความเป็นรถที่แบบว่า utility สูงนะครับวันหยุดจะไป weekend camping กับลูกครอบครัวเที่ยวประจนภัยแบบเนี้ยมันกว้างมากมันนั่ง6ได้จริงนะครับแล้วก็มีพื้นที่สัมภาระเหลือด้านหลังด้วยอย่างหนึ่งที่ต้องบอกกันอย่าเพิ่งไปด้อยค่าเขาว่ามันแพงกว่า PPV แต่เครื่อง 2.2 ดีเซลจะขายใครคุณผู้ชมต้องไปลองก่อน อยากให้ทุกคนไปลองกับครอบครัวจริงๆนะครับแล้วจะรู้ว่ารถคันนี้มันมีดีกับราคา2 ล้าน 2ในตัวเริ่มต้นและ2 ล้าน 5ในขับ4คันนี้นะครับนี่ดูสิพี่เหน่งเขาขับเพลินเลยนะแล้วผมนั่งเนี่ยพี่เหน่งซัดมาผมไม่มีเวียนหัวเลยนะโอ้โห ผมย้ายไปแถว2ครับวัสดุหนังหนึ่งของเขาอะพอเป็นคันสีขาวนะครับได้นับป้าแบบนี้ก็จะยิ่งดูหรูหราฮึบขออนุญาตนะครับดูอาจจะดูไม่ปลอดภัยนิดนึงนะครับแต่ว่าทำเพื่อให้เห็นว่าในการเดินขึ้นลงอะผู้ใหญ่อย่างผมสูง180อะ เดินแถว3มาแถว2แถว2ผมเอื้อมไปหยิบของแถว1เนี้ยมันสบายมากๆนี่แล้วดูพี่เหน่งโอ้โห ขับเพลินเลยขับเพลินเลยเป็นไงพี่เหน่งขับแล้วได้ขับแล้วเป็นไง
โอ้ โอ้โห รถขับดีมากครับระบบกันสะเทือนช่วงล่างถือว่าเซ็ตมาได้ดีเลย
ครับ
เหมาะเลยรถครอบครัว
โอ้นี่โค้งนี่โอ้โห
นี่จูนเข้าไป
ช่วงล่างพวงมาลัยเขาเซ็ตมาแบบดีมากนะพี่เนาะ
เนี่ยเห็นไหม ใช่ครับ
โอ้โหแคบอย่างนี้ขออนุญาตนะผมไม่ได้คาด belt นะครับเพื่อมาคุยกับพี่เหน่งนะต้องขอโทษทุกคนนะอาจจะดูไม่ปลอดภัยและเครื่องเนี่ยทีแรกเหมือนอืดใช่ไหมพี่
ใช่
จะรู้สึกว่าเหมือนอืดถ้าเทียบกับ PPV พื้นฐานกระบะทั่วไป
ใช่ใช่นิดนึงครับพี่เคนเนาะแต่เวลาเราเติมคันเร่งเข้าไปนี่คือเหมือนเขาเซตมาจูนมาเพื่อมารอเลยอะ flat torque นี่โห
แต่ นิดนึง ครับ ครับ เนาะพี่เนาะ
มาตั้งแต่รอบต่ำใช่ฮะ
เวลาเปลี่ยนเลนนะครับเหยียบนิดเดียวปุ๊บเขาออกได้เลยอ่ะ
ใช่
PPV หลายคันยังต้องรอรอบ
จะมีความอื้ออึงของเกียร์อยู่บ้างไงสำหรับ
ใช่ครับ
PPV แต่คันนี้ไม่มีนะ
แล้วคนนั่งนั่งสบายมากคือเบรกแรงๆครับ
อ่า
หัวไม่ทิ่มเมื่อกี้พี่เหน่งลองเบรกลากเข้าไฟแดง
เนี่ย เดี๋ยวลอง
ไม่รู้สึกเลยมันไปเป็นก้อนอ่ะ
เนี่ ย kick down นะ
ฟังเสียงดูนะทุกคน
เห็นไหม เครื่องยนต์ดีเซลโอ้โหไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์
เสียงถนนก็เข้าน้อยมากถ้าถนนไม่พังจริงๆหรือแบบว่าจังหวะเลี้ยวจังหวะอะไรพวกเนี้ย
ใช่
ผมว่าเขา setting น้ำหนักมาดีมากเนี่ยแปรผันพวงมาลัยอ่ะจะความเร็วสูงจะความเร็วต่ำจะใช้งานในเมืองคือ ได้หมดเลยอ่ะ
เนี่ย ใช่น้ำหนักพวงมาลัย feeling นี้ดีมากเลยนะเออ
ชอบอ่ะคืออย่างที่ Ken บอกต้องไปลองจริงๆอย่าเพิ่งดูถูกดูแคลนเขาแล้วไปเทียบกับ
ใช่ จริง
PPV พวกล้านปลาย
นะ
เพราะว่า position เขาสูงกว่านั้น
เอาครอบครัวไปลองนั่งทุกตำแหน่งแล้วจะรัก
ครับ ผมว่าเอาครอบครัวไปนะตาย
ใช่
ลายไหนลายนั้นจริงๆมีแบบปันใจอ่ะผมว่าเพราะว่าในความหรูหราหรือ
ฮะ
option ที่ได้มันพี่เหน่งบอกว่าอะไรนะดีกว่าพวกรถยุโรป 3-4 ล้านด้วยซ้ำ
ใช่ครับนี่จ่ายแค่2 ล้านกว่า
นี่
ได้ feeling แบบนี้
ประมาณนี้ลองดูทุกคนเดี๋ยวมีคลิปลองขับด้วยนะครับแล้วก็ดูอัตราสิ้นเปลืองในการใช้งานในเมืองด้วยก็ประมาณนี้นะครับกับ Hyundai Palisade คลิปนี้ต้องแยกให้เป็นคลิปลองนั่งจริงๆเพราะว่า อยากให้เห็นเพราะมันเป็นจุดแข็งของเขาเลยว่าแม่งนั่งโคตรดี นั่งโคตรสบายในราคาเท่านี้ผมให้ดีสุดเลยแถว2แถว3แถว1แล้วก็ออปชั่นต่างๆที่ได้ระบบความปลอดภัยความเนียนของช่วงล่างพวงมาลัยยอดเยี่ยมนะครับวันนี้ลาไปก่อนฝากไลค์ Subscribe นะครับมีคำถามสงสัยคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะถ้าตอบได้จะตอบแล้วก็เดี๋ยวไว้เอามาลองกันเต็มๆอีกทีเพราะเครู้สึกว่าขับในเมืองเนี่ยมันคล่องตัวมากแล้วก็อยากรู้ว่าสุขุมวิทเนี่ยถ้ารถติดๆเผื่อผู้บริหารเอาไปใช้อัตราสิ้นเปลืองจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ